ส่วนเหตุโบสถ์วัดต้นเชือกอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเกิดถล่มลงมานะครับมีรายงานล่าสุดเข้ามาว่ามีผู้ติดอยู่ภายในและมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับเบื้องต้นเราจะไปสอบถามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณชูชาติปานฉิมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทที่อยู่ในที่เกิดเหตุสวัสดีครับคุณชูชาติครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สถานการณ์ล่าสุดที่วัดต้นเชือกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ หลังจากที่โบสถ์ถล่มลงมาทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยและเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยพยายามเอาเชือกมากั้นเป็นแนวไว้ไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปใกล้ในส่วนของโบสถ์
ครับ
ในตัวของตัวโบสถ์เพราะเกรงว่าโบสถ์เนี่ยจะล้มทับลงมาอีก
ครับ
ครับ จากการตรวจสอบนะจากการตรวจสอบเบื้องต้นทางโบสถ์ก่อนที่โบสถ์จะถล่มลงมาเนี่ยทางวัดเนี่ยทางกรรมการวัดได้มีการว่าจ้างนายณรงค์ฤทธิ์หลักทองเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ย เข้ามาเพื่อจะมาหนุนโบสถ์ให้สูงขึ้นอีก2 เมตร ทีนี้นายณรงค์ฤทธิ์ก็นำคนงานประมาณ9คนที่ตรวจสอบนะว่า9คนเข้ามาทำตั้งนั่งร้านแล้วก็มีการเอารอกดีดตัวโบสถ์ขึ้นมาหลังจากที่โดดตั้งนั่งร้านเสร็จเรียบร้อยโดดดีดตัวโบสถ์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ทำจะเทคานเพื่อจะทำเป็นคานยันรับตัวโบสถ์นี้
ครับ
เนื่องจากดินตรงใต้โบสถ์เนี่ยเป็นดินเหลวแล้วก็ประกอบกับฝนตกลงมาทำให้นั่งร้านที่ตั้งไว้จะทรุดลงมาก็เลยโบสถ์ก็มีการเอียงลงมาก็เลยถล่มทับนั่งร้านแล้วก็มีคนงานที่อยู่ใต้นั้นก็พยายามวิ่งหนีออกมาสุดท้าย
ครับ
หนีออกมาได้ ทั้งหมด8คนมีบาดเจ็บเล็กน้อย1คนคืออีกคนหนึ่งที่หนีหลบมาไม่ทันคือโดน คานโบสถ์ล้มทับใส่นะที่เสียชีวิตนะฮะถ้าที่ทราบชื่อคือนายณัฐวุฒิสุวรรณชัยลบอายุ2ปีเป็นคนงานหนึ่งในคนงานที่เสียชีวิตครับ
ในส่วนของผู้รับเหมาตอนนี้ยังอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ที่วัดอยู่ไหมครับคุณชูชาติครับ
อยู่ครับผมผู้รับเหมาก็ยังอยู่ในที่วัดอยู่ครับผม
ครับ เบื้องต้นเรามีการพูดคุยกับทางผู้รับเหมา ว่ายังไงบ้างครับเรื่องของการเป็นลักษณะของการดีดโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมดีดโบสถ์เพื่อจะให้สูงขึ้นตามที่ผมแจ้งไปที่นี้คือต้องการจะหนุนสูงเนื่องจากเมื่อปี
ครับ ครับ
54 น้ำท่วมแล้วโบสถ์เนี่ยมีการทรุดตัวลงไปทางคณะกรรมการวัดก็เลยว่าจ้างเข้ามาเพื่อจะให้หนุนขณะที่คนงานกำลังทำอยู่กำลังหนุนโบสถ์ขึ้นได้ประมาณ 2 เมตรตามที่ต้องการแล้วคราวนี้ดินเนี่ยข้างล่างเนี่ยซึ่งทางผู้รับเหมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการประเมินดินประเมินตีค่าผิดไปนิดนึงว่าดินเนี่ยมันเกิดการเหลวเนื่องจากน้ำท่วมขังมานานแล้วก็ประกอบกับฝนตกลงมาด้วยก็เลยตั้งนั่งร้านโดยที่ไม่มีความมั่นคงมากตามที่ผมสอบถามดูจากเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิที่เข้าไปดูไปตรวจสอบนะครับ
ครับ ครับคุณชูชาติครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บกู้ผู้เสียชีวิตออกมาจากบริเวณซากโบสถ์แล้วหรือยังครับ
ยังครับเพราะว่าต้องรอเอาเครื่องมือหนักเข้ามาขุด
ครับ
ดินใต้ล่างที่แต่พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วล่ะนอนเสียชีวิตอยู่แต่ว่ายังไม่สามารถนำออกมาได้เพราะต้องรอเครื่องมือหนักเพื่อจะมาขุดเจาะเอาตัวผู้เสียชีวิตออกมาจากที่เกิดเหตุครับเพราะว่าเกรงว่าโบสถ์เนี่ยจะทรุดลงไปอีกเขาต้องมีการเอานั่งร้านมาหนุนก่อน
ครับ
ตามที่สอบถามนะฮะว่าต้องเอานั่งร้านมาหนุนก่อนแล้วถึงจะเอาเครื่องมือขุดเจาะเนี่ยเพื่อเจาะเอาศพออกมา
ครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณชูชาติปานฉิมนะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทที่เกาะติดอยู่ที่วัดต้นเชือกอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ซึ่งจากรายงานในครั้งนี้นะครับมีรายงานผู้เสียชีวิต1รายนะครับขณะที่ผู้บาดเจ็บมีราวๆ8ท่านด้วยกันนะครับซึ่งเกิดจากการดีดโบสถ์เพื่อที่จะหนีน้ำท่วมนะครับ